ตอนที่สิบสาม แต่งงานคืนเดียว ไปหลิงดีใจที่เพื่อนของตนไม่ต้องไปอยู่ในแดนที่ห่างไกล แต่แล้วตนก็ต้องรักษาสัญญานี่สิ จะหนีก็ไม่ได้เพราะท่านเสนาบดีเฝ้าประกบตนไม่ยอมปล่อย ท่านเสนาพาไปหลิงไปพบกับท่านแม่ ซึ่งแม่ของท่านเสนากลับรู้จักไปหลิงเป็นอย่างดี เพราะว่านางเป็นบุตรสาวของท่านหมอเทวดา และแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน เพราะท่านรู้ดีว่าไปหลิงเข้าใจผิด คิดว่าท่านเสนาเป็นคนร้ายฆ่าพ่อของตน ท่านแม่พยายามคัดค้านบุตรชายแล้ว แต่ท่านเสนาไม่ยอมฟัง ยังคงดึงดันที่จะจัดพิธีแต่งงานต่อไป จนท่านแม่ก็ต้องจำยอมตามใจลูกของตน พิธีงานแต่งงานได้ได้จัดตามฤกษ์ยาม ท่านเสนาได้สั่งให้จัดงานแต่งหลังพิธีอภิเษกระหว่างองค์ชายยาลุและตงหนิงในวันถัดมาทันที แขกผู้ร่วมงานจึงไม่มากนัก เนื่องจากทราบข่าวอย่างฉุกละหุกมาก ทางตงหนานเองก็สงสัยว่าเหตุใดพิธีแต่งงานถึงจัดขึ้นเร็วขนาดนี้ อีกอย่างไปหลิงเพิ่งจะส่งจดหมายรักของอุหญิงชานหยางให้ไม่ใช่หรือ รู้ว่าท่านเสนาบดีเข้าใจผิดคิดว่าจดหมายรักนั่นเป็นของไปหลิง ตงหนานยังคงเก็บความสงสัยไว้ในใจ เพราะยังไงก็ยินดีกับไปหลิงที่จะได้คนดีๆอย่างท่านเสนาบดีเป็นสามี นี่ท่านเสนา พิธีงานแต่งงานยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ ท่านจะรีบให้ข้าจดทะเบียนสมรสอะไรนักหนา ข้าไม่เบี้ยวท่านหรอก ไปหลิงบ่น ยังไงข้าก็ไม่ไว้ใจเจ้าไปหลิง ท่านเสนากล่าว ไปหลิงจึงจำต้องจำใจเขียนใบทะเบียนสมรสทันที และรีบไปแต่งตัวเป็นเจ้าสาว แม้ว่าพิธีจะจัดแบบฉุกละหุก แต่แขกเหรื่อก็พากันมาอย่างคับคั่ง เพราะท่านเสนาบดีมีตำแหน่งใหญ่โต แม้กระทั่งฝ่าบาทยังมอบของขวัญวันแต่งงานให้ด้วยเช่นกัน เมื่อถึงพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน ไปหลิงรู้ดีอยู่แก่ใจว่าท่านแม่ของท่านเสนาไม่พอใจตนอย่างมาก แต่ก็ต้องดำเนินพิธีต่อไปเพื่อรักษาสัญญา เมื่อถึงคืนเข้าหอ ไปหลิงแอบหวั่นใจพอสมควร เพราะไม่คิดว่าตนต้องมาแต่งงานกับศัตรูที่ฆ่าพ่อของตัวเอง ท่านเสนาบดีเปิดผ้าออกและดื่มเหล้ามงคล เมื่อถึงเวลาเข้าหอ ไปหลิงก็ยิ่งแปลกใจที่ท่านเสนาบดีกล่าวว่า ไปหลิง ข้ารู้ว่าเจ้ายังคิดว่าข้าเป็นศัตรูและข้าก็ไม่สามารถบังคับให้เจ้าเชื่อได้ว่าข้าไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าพ่อเจ้า ดังนั้นข้าจะยังไม่ทำอะไรเจ้า และไม่บังคับขืนใจเจ้าเด็ดขาด แต่ข้าขอนอนกอดเจ้าทุกคืนนะ ไปหลิงกำลังสับสนไม่รู้ว่าควรจะตอบว่ายังไง เลยยอมให้ท่านเสนาดึงตัวเข้าไปนอนด้วยกัน แล้วปล่อยให้ท่านเสนานอนกอดไว้อยู่อย่างนั้นทั้งคืน ไปหลิงกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด แต่ก็พยายามเตือนตัวเองว่าชายคนนี้คือฆาตกรที่ฆ่าพ่อ เช้าวันรุ่งขึ้น ไปหลิงทำหน้าที่ของภรรยาโดยการช่วยสามีแต่งตัว ยกจัดเตรียมอาหารให้ทั้งแม่และสามีของตน และก่อนที่ท่านเสนาบดีจะออกไปทำงาน เขาก็จูบหน้าผากไปหลิงและกล่าวว่า รอข้ากลับมานะฮูหยิน ไปหลิงทำตัวไม่ถูกจริงๆ นางทำได้แต่พยักหน้าเฉยๆ แต่พอตกบ่าย แม่สามีเรียกตัวไปหลิงให้ไปพบเพื่อพูดเรื่องสำคัญ เจ้ารู้ใช่ไหมไปหลิง ว่าข้ามีลูกชายคนเดียวนั่นก็คือท่านเสนาบดี ไปหลิงพยักหน้า ทราบเจ้าค่ะท่านแม่ ข้ารู้ว่าเจ้ายังคงคิดว่าลูกชายของข้าเป็นฆาตกรฆ่าพ่อเจ้า แม้ว่าตัวข้าจะยืนยันให้ลูกชายว่าเขาไม่ใช่ฆาตกร เจ้าก็ไม่ยอมเชื่อข้าอยู่ดี ดังนั้นเจ้าจงไปเสียเถิด จงอย่าขาดกับลูกชายของข้าซะ ยังไงข้าก็ไม่มีวันไว้วางใจเจ้า เพราะวันดีคืนดี เจ้าอาจฆ่าลูกชายข้าได้ทุกเมื่อ หวังว่าเจ้าจะเห็นใจหัวอกคนเป็นแม่อย่างข้าที่ต้องมาเห็นลูกชายอยู่กับงูพิษตลอดเวลา และไม่รู้ว่างูตัวนี้จะแวงกัดลูกชายของข้าเมื่อไหร่ ข้าทราบแล้ว ข้าจะเขียนใบหย่าให้เจ้าค่ะ ไปหลิงกล่าว เจ้าอย่าโกรธข้าเลยนะไปหลิง จริงๆ พ่อของเจ้ากับสามีของข้าก็เป็นเพื่อนรักกันมาก่อน สมัยก่อนข้าก็เอ็นดูเจ้าอย่างลูกสาวคนหนึ่ง แต่ปัดนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว เจ้าเข้าใจข้าใช่ไหม ไปหลิง ท่านแม่กล่าว ข้าเข้าใจเจ้าค่ะ ท่านไม่ต้องเป็นห่วง วันนี้ข้าจะจากไปทันที ไปหลิงยอมรับ หลังจากนั้น ไปหลิงจึงเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง และเขียนใบหย่าอีกฉบับหนึ่ง วางไว้ที่โต๊ะที่อยู่ในห้องหอ และจากไปทันทีโดยไม่ล่ำลาท่านเสนาบดีสักคำ ไปหลิงสงสารแม่ของท่านเสนามาก เพราะเข้าใจถึงความรู้สึกท่านที่ห่วงใยลูกชาย เลยยอมจากไปด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก มันคือความอาลัยที่มีต่อท่านเสนาหรือนี่ เมื่อไปหลิงมายืนอยู่ที่หน้าผาแห่งหนึ่ง และคิดอะไรบางอย่าง ทำให้ตัวเองรู้ตัวแล้วว่า ตัวนั้นได้หลงรักท่านเสนาบดีเสียแล้ว เพราะไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตาก็เห็นแต่หน้าท่านเสนาบดี อยู่ดีๆ น้ำตาก็ไหลออกมาเอง อีกใจหนึ่งก็รู้สึกผิดต่อบิดาของตนที่ไม่สามารถฆ่าเสนาบดีเพื่อแก้แค้นได้ สักพักธงอีก็มาถึงหน้าผา เจ้าเรียกข้ามาทำไมน่ะไปหลิง ข้าอยากแสดงความยินดีกับเจ้าด้วย เรื่องที่ตงหนานไม่ต้องเข้าพิธีอภิเษกกับองค์ชายยาลู ไปหลิงกล่าว ไดูจากหน้าเจ้าคงไม่ใช่เรื่องนี้หรอกมั้ง พูดเรื่องของเจ้ามาเถิดไม่ต้องอ้อมค้อม ทงอีกล่าว เจ้าเคยบอกข้าว่า เจ้ารู้เบาะแสคนร้ายตัวจริงที่ฆ่าพ่อข้า และเขาไม่ใช่ท่านเสนาบดีอย่างนั้นใช่ไหม ไปหลิงถามย้ำ ก็ข้าบอกเจ้าเป็นร้อยรอบแล้ว แต่เจ้าไม่ยอมเชื่อข้าเอง ซึ่งข้าเองก็งงเจ้าอยู่เหมือนกัน เจ้าสามารถสืบคดีของคนอื่นได้อย่างกระจ่าง แต่ทำไมคดีของพ่อตัวเอง เจ้ายังเชื่อปักใจ ไม่ยอมพิสูจน์ความจริงเสียก่อน ทงอีบ่น ถ้าอย่างนั้นเจ้าลองเล่าให้ข้าฟังใหม่ทั้งหมดสิ ข้าจะลองพิจารณาดูใหม่อีกครั้ง ไปหลิงกล่าว งั้นก็ได้ ข้าบอกความจริงทั้งหมดแก่เจ้าก็ได้ จริงๆแล้วข้านี่แหละที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และรู้ว่าใครฆ่าพ่อเจ้า ทงอียอมสารภาพ ไปหลิงขมวดคิ้ว ทำไมเจ้าไม่เล่าตั้งแต่แรกล่ะ อย่าเพิ่งโกรธข้าไปเลยไปหลิง ข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นข้าในวัยสิบเจ็ดปี ยังเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย ข้าเข้าไปขโมยของที่บ้านเจ้า โดยแอบอยู่ภายในบ้าน ตอนนั้นเจ้าไปเก็บสมุนไพรแล้ว ข้าเห็นท่านเสนาบดีมาลาพ่อเจ้าเพื่อกลับบ้าน ดังนั้นพ่อของเจ้าจึงอยู่คนเดียว สักพักผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนข้าไม่รู้จัก แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าท่านคือท่านอ๋องซานตง เข้ามาพร้อมกับกองทหาร มาพบท่านหมอเทวดา ท่านอ๋องซานตงถามหาตำรายาอายุวัฒนะ ซึ่งถ้ากินแล้วทำให้อยู่ยงคงกระพันอะไรนี่แหละ แต่หมอเทวดากลับบอกว่ามันหายไป ท่านอ๋องทรงไม่เชื่อ และโมโหอย่างมากที่ท่านหมอไม่ยอมบอก จึงพลั้งมือฆ่าท่านหมอตาย ข้าทำอะไรไม่ถูก จึงรีบไปแจ้งท่านเสนาบดีให้กลับมาดูท่านหมอ พอท่านเสนามาถึง กองทหารของท่านอ๋องก็จากไปแล้ว ท่านเสนาบดียืนอึ้ง พอเห็นผู้มีพระคุณได้ตายจากไปแล้ว สักพักเจ้าก็กลับมา และเดินเข้าไปในบ้าน พอเห็นภาพนั้นเจ้าเองก็เสียใจร้องไห้ เจ้าไม่ยอมถามไถ่ใดๆ แต่กลับกล่าวหาว่าท่านเสนาบดีเป็นฆาตกร ไปหลิง คุกเข่าลงไปกับพื้น ไม่ใช่รู้สึกผิด เรื่องที่ตนกล่าวหาท่านเสนาบดี แต่รู้สึกผิดที่ตนไปขโมยตำรายาอายุวัฒนะของพ่อ แล้วเป็นเหตุให้พ่อของตนถึงแก่ความตาย หลังจากนั้นไปหลิงก็ร้องไห้ฟูมไฟ ข้าผิดเองทุกอี ข้าเป็นคนขโมยตำรายาของพ่อ ข้านี่แหละฆาตกร ทงอีคุกเข่าปลอบใจเพื่อน โดยใช้มือแตะไหล่เท่านั้น มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าไปหลิง แต่มันเป็นความอำมหิตของท่านอ๋องต่างหาก เขาไม่ยอมฟังที่ท่านหมอเทวดาพูด แต่กลับฆ่าพ่อเจ้าโดยไร้ความปราณี ตอนที่สิบสี่หลงผิด ท่านเสนาบดีกลับมาไม่เห็นฮูหยิน อีกทั้งต้องมาพบกับหนังสือหย่าและจดหมายฉบับหนึ่ง ก็โกรธมาก จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้กระทั่งท่านแม่ ในจดหมายใจความว่า ถึงท่านเสนาบดี ข้าได้ทำตามสัญญาแล้ว คือยอมแต่งงานกับท่าน แต่ในสัญญาไม่ได้บอกว่าข้าต้องอยู่กับท่านตลอดไป เพราะยังไงพวกเราก็เป็นศัตรูกันอยู่ดี ข้าไม่อาจทำใจอยู่กับศัตรูอย่างท่านได้ หวังว่าท่านจะเข้าใจด้วย และข้าได้เขียนหนังสือหย่าให้ท่านเรียบร้อยแล้ว ลาก่อน ท่านเสนาบดี ไปหลิง ท่านเสนาถึงกับปัดข้าวของทิ้งเพื่อระบายความโกรธที่ไปหลิงทิ้งตนไป สักพักก็ได้ยินท่านแม่ตะโกนบอกว่า องค์หญิงชานหยางมาเยี่ยมลูก แม่ของท่านเสนาบดีให้การต้อนรับองค์หญิงชานหยางเป็นอย่างดี หมายจะให้องค์หญิงเป็นลูกสะใภ้ของตนแทนไปหลิง ลำบากท่านป้าแล้วที่ต้องมาต้อนรับด้วยตัวเองเช่นนี้ องค์หญิงชานหยางตรัส องค์หญิงอย่าได้เกรงพระทัยเลยเพคะ เดี๋ยวท่านเสนาบดีก็ออกมาแล้ว แม่ของท่านเสนากล่าว สักพักท่านเสนาบดีก็เดินออกมาต้อนรับองค์หญิงด้วยใบหน้าอันเย็นชา องค์หญิงชานหยางได้ตรัสว่า วันนี้เราขอมอบน้ำชามงคลให้ทางท่านและไปหลิง เพื่อแสดงความยินดีเรื่องที่ท่านทั้งสองแต่งงานกัน แล้วเออผู้หญิงของท่านล่ะ นางไม่สบายเพคะ ท่านเสนาบดียังคงโกหก เพราะไม่อยากให้ความหวังกับองค์หญิง งั้นน้ำชานี่ก็ องค์หญิงตรัสไม่จบ เดี๋ยวกระหม่อมดื่มเองเพคะ ท่านเสนาบดีรีบดื่มไปได้ครึ่งแก้ว ท่านก็คุกเข่าไปกองกับพื้นแล้วหมดสติทันที แม่ของท่านเสนาตกใจเข้าไปดูลูกชายและกล่าวว่า พระองค์ทรงให้ลูกชายของหม่อมฉันดื่มยาพิษนั่นหรือเพคะ องค์หญิงทรงตกพระทัยอย่างมาก เรา เราเปล่านะ เราก็แค่ท่านเสนาดื่ม แล้วท่านเสนาจะได้หันกลับมารักเรา ก็ ก็ท่านอ๋องซานตงบอกกับเราเช่นนี้นี่ องค์หญิงนึกว่ายาที่ท่านอ๋องให้มันเป็นยาเสน่ห์จริงๆ ทรงนึกไม่ถึงว่าท่านอ๋องซานตงจะทรงหลอกใช้ตน โดยให้องค์หญิงเป็นคนนำยาพิษมาให้ท่านเสนาดื่ม พระองค์ทรงทำอะไรไม่ถูก จึงวิ่งหนีกลับวังแบบคนไม่มีสติ แม่ของท่านเสนาจึงสั่งให้คนใช้มาพาตัวท่านเสนาไปนอนที่เตียง พร้อมกับเรียกหมอมาดูอาการ แต่หมอจนปัญญาเพราะไม่อาจแก้พิษได้ แม่ของท่านเสนาทำได้แต่ร้องไห้เรียกลูกชาย และตอนนี้กลับนึกถึงไปหลิงลูกสะใภ้ของตน อยากให้นางกลับมารักษาท่านเสนาให้หายดังเดิม แต่แต่ทว่าสวรรค์ก็ยังคงมีความเมตตา สมดังใจนึก อยู่ดีๆไปหลิงก็กลับมาที่จวนท่านเสนา จริงๆ นางกลับมาเพราะลืมของไว้เท่านั้น พ่อไปหลิงกลับมาเจอแม่ของท่านเสนา จึงรีบแก้ตัวพลวัน เออ ข้า ข้าแค่กลับมาเอาของเท่านั้น ข้าลืมของไว้ที่ห้อง พอได้ของแล้ว ข้าจะรีบจากไปทันที แต่ก็ต้องแปลกใจที่เห็นแม่ของท่านเสนาคุกเข่าขอร้องไปหลิง ได้โปรดช่วยชีวิตลูกชายข้าด้วยนะไปหลิง เขาถูกพิษอะไรก็ไม่รู้ แม่ของท่านเสนาร้องไห้อย่างไม่อาย ไปหลิงพยุงตัวท่านแม่ของท่านเสนาให้ลุกขึ้น แล้วรีบเข้าไปตรวจอาการของท่านเสนาทันที ต้องใช้ยาแก้พิษจากคนที่วางยาเท่านั้น ท่านพอจะรู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนวางยา เห็นองค์หญิงทรงบอกว่าท่านอ๋องซานตงมอบยาให้องค์หญิงเพื่อวางยาลูกชายข้า โดยหลอกว่าเป็นยาเสน่ห์ ทานแล้วลูกชายของข้าจะหันกลับไปรักองค์หญิงชานหยาง แต่จริงๆมันเป็นยาพิษ แม่ของท่านเสนาเล่า งั้นข้าต้องรีบไปหาท่านอ๋องซานตง ไปหลิงกล่าว อยู่ดีๆ แม่ของท่านเสนาก็เข้าไปกอดไปหลิงไว้ข้าไม่ให้เจ้าไป เจ้าจะใช้โอกาสนี้ฆ่าลูกชายของข้าใช่ไหม เลยจะหนีไปเสียเฉยๆ ข้าไม่ยอมให้เจ้าไป ข้ารู้แล้วว่าลูกชายท่านไม่ใช่ฆาตกร และฆาตกรที่ฆ่าพ่อข้าตัวจริงเป็นท่านอ๋องซานตง ท่านไม่ต้องกลัว ข้าจะช่วยลูกชายท่านให้ได้ ไปหลิงกล่าว ข้าไม่เชื่อ เจ้าอย่าทิ้งลูกชายของข้าไปนะ แม่ของท่านเสนากอดไปหลิงไม่ยอมปล่อย ไปหลิงจึงค่อยๆแกะมือท่านแม่ออก และตัดสินใจเดินไปที่โต๊ะที่วางถ้วยน้ำชา นางกินยาสกัดพิษไปก่อน เพื่อให้พิษออกฤทธิ์ช้าลง แล้วค่อยหยิบถ้วยน้ำชาที่มีพิษมาดื่ม ซึ่งเป็นถ้วยเดียวกับท่านเสนาที่ดื่มไปแล้ว แม่ของท่านเสนาตกใจเพราะนึกไม่ถึงว่าไปหลิงจะยอมดื่มพิษไปด้วย ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะข้าต้องนำยาแก้พิษมาให้ได้ ถ้านำมาไม่ได้ ข้าก็ต้องตายไปพร้อมกับลูกชายของท่านด้วย ไปหลิงกล่าว ทำไมเจ้าต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยล่ะไปหลิง แม่ของท่านเสนากล่าว ข้าสัญญาว่าจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด ข้าขอตัวไปก่อนนะ ไปหลิงรีบจากไปทันที